ไอ้เหี้ยกูชอบจัด
ที่กูบอกมึงอะเหรอ
เออเหี้ยลงรูปด่าคนอื่นหรือรูปด่าคนตัวเองกูก็ไม่เข้าใจ
โอ้กูก็งงเหมือนกัน
กูก็เห็นมีแต่พวกแม่งด่ากูอยู่ไอ้เหี้ย
<chuckles> มีแต่บูลลี่เขามีเยอรมันนั่นแหละบูลลี่เขา
<laughs> ไอ้เหี้ยเข้าตัวไอ้สัส
เออเออ
เมื่อก่อนนี่ด่าเขายับหมาแต่นี่เป็นคนดีซะแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกู
อ๋อเขาก็อยากจะเป็นคนเขาอยากจะเป็นคนดีในโลกโซเชียลป่ะ
อุ้ย
กูจะรอดูอยู่เมื่อกี้ใครจะฆ่ากู
ไม่นะ
สองตัวยืนยิงพินสองตัว
โอ้โห3 มือ 1ไม่ได้ใช้ปั๊บเมื่อกี้เห็นปะ ไอ้ตบไอ้เหี้ยมึงหลับเหรอ เบนมึงหลับเหรอ
ดอกอยู่
อ๋อ
ตรงดอกอยู่ เยอะ
ก้มหน้าก้มตากดใหญ่เลยดอก
ไอ้เหี้ย กูเห็นยืนนิ่งเลยกูนึกว่ามันหลับ
โอ้โห แต่
ไปถอยทับว่ะมาเยอะว่ะ
มาเยอะก็ดันใส่เลยไอ้เหี้ยกดป้อมแข็งดิ
ตายว่ะไอ้สัส
กดป้อมแข็งแล้วเดินใส่เลยกูเอง ไม่สะท้อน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  รูเลอร์อุ้ยไป37กูยิงแม่นจังวะไอ้เหี้ย กูยิงแม่นหรือว่าพวกแม่งไม่หลบไว้ไอ้สัตว์
โอ้โหเหมือนธนูตั้งป้อมยิงสองตัวไอสัตว์จะหลบทางไหนวะ
ไม่หลบก็ฝ่านวะใช่
โอ้โห ฝ่าไปทอกเต็มเต็มเลยนะไอ้เหี้ย
ปลามันออกโอ้โหปลามึงออกง่ายเกินมึงแทงกูสองทีปลามึงออกแล้วอะ โอกาส
50ปานฟ้ากูด้วยนะไอ้เหี้ย
เออปานแดงมันโอกาส50-50เลยเหรอวะกระบี่อะ
ล่วงระนาวอะไรเงี้ย
อะแกอะแก โอกาสมึง50-50เลยเหรอไอ้เหี้ยกูอยากรู้จังเหี้ย
อุ้ยโอ้สวย
จัดจัด
ไอ้เหี้ยกูหันกล้องไปไม่ทันว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้จะมันติดสะท้อนเหรอนะ
ใช่
อ้าวตายยืนมองหน้ากูแล้วก็ตายไอ้เหี้ย
นัวสิครับ
ไอ้บอม
กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
ไอ้เหี้ยพินมันจะวิ่งมาจี้กูว่ะปอ
แอร์ตายแอร์ตาย
เฮ้ยเอาดิกูเองตัด แล้ววิ่งมาคู่กับกูไอ้ส้นตีนเหี้ยรถเกาะคู่ไปเลยเหี้ยเมื่อกี้ สัตว์เอ้ย
หล่อจังเลยพ่อหนุ่ม
เย้
ของระเดช
ตีปั้นกันด้วยนะเอกไอเอกคุมปั้นด้วยนะเพื่อน
ไอแอร์มาแล้วปีโป้
เอ้ยแต้มเรานำเหรอ
กูอยากชนะวอจังเลยเฮียแพ้มานานละ หิวกระหายจังเลย
แถวปลายนะเว้ย
เฮ้ยแสนภูมิ
เดี๋ยว
กูยืนให้มึงคูเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันมีตัววิ่งมาตัวหนึ่งเว้ยมันวินวอล์กกูเห็นแสงวิ่งวิ่งอ่ะวิ่งมา
โซนปั้นให้กูดิ
โอ้โหสวย
นี่ไง เฮ้ยไอเอลมึงเข้าไปดิมันมีตัวพินเข้าไปมึงไม่เห็นเหรอเพื่อน
มันลงทะเบียนเท่าไหร่เนี่ย
ตีอยู่
เออเจอตีนจันหนึ่งว่ะ
เออมาดิ
เกินหมอหน่อยครับ
โอ้ยโซนปั้นช่วยกูดิ
มาแล้ว
ครับเกินหมอหน่อย
หมอยังไม่ตายเลยอยู่ยืนกลางๆยืนกลาง
เอาดิ
ปั๊บสุดว่ะ
21,000ไม่ตาย
โอ้โห21,000เฮียตายก่อน
แต่น้อยหมอไม่ฮิวอ่ะ
เมนดี5 ล้านประดับบวก6ปะเนี่ย
แต่นอนอยู่บอกว่าไม่เห็นพูดเลย
ใช่ปะ
ปิดไมค์ว่ะ
ไม่ได้เข้าดีแต่
มึงของมึงเอาคืนไปยังหรือว่ายังโหดอยู่
ยังโหด
เฮ้ยลาซาด้ามา
ไอ้เหี้ยวิ่งไปมึงแสดงว่ามึงวิ่งคุณหนูได้อย่าง easy เลยดิใช่ปะ
ติ๊กแท็กโกเลย
เย้
ดูเอ้ย
ดู
ลุยดิครับลุยดิครับ
ลุยเหี้ยอะไรตีบ้านเถอะ
วา ซาบิวาซาบิ
ต้องตามล็อกแต่มันก็ออกมา เราตามไม่ทันอยู่แล้วมันบักวิ่ง
พ่อมึงอ่ะล็อกไว้ตรงบันไดน่า
กูว่าเดี๋ยวกูต้องสะท้อนไอ้เหี้ยหนักพุงนั่นนะไอ้สัตว์เออ
ว่าแล้ว
กูไม่ยิงอ่ะกูยกให้ปอแล้วกันไอ้เหี้ย
ดูหลังเลยนะเอว
เดี๋ยววะมันมาแล้วก็ยังไม่มา
โซนให้กูแปลง
นี่ไงกูโดน debuff
เฮ้ยเฮีย
ไม่สะท้อนเลยควายกดยามึงได้โง่
มาจากไหนวะ
นี่ไงกูตายเลย
ยิงเข้าในบ้าน
มาจากไหนวะ
มึงจงเชื่อมั่นเว้ย
แอะว่ะ
มึงท่องไว้ในใจ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เชี่ยเอ้ย
พุทธังธรรมังสังฆังจงไม่เห็นกูมึงบอกเงี้ยมันยิงไม่โดนมึงหรอก
ปั้น
นี่ไงไอสัตว์สะท้อน
โอ้โหลาซาด้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอโดนสะท้อนไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไอผู้บ่าวนอนนาเหี้ยมันแพงไอ้เหี้ย
40,000ไอ้เหี้ยมันแทง
ไม่เกิดประโยชน์ไอ้แม่งเจ็ดไอ้สัตว์
ตีนอนไป
มึงบอกอันนี้มึงบอกอันนี้ว่าผู้บ่าวตีปั้นเป็นผู้บ่าวเหี้ย
นั่นตาย
เฮ้ยไอ้ผู้บ่าวมาช่วยกูลดก่อนหน่อย
ระวังนูข้างหลัง
จ่าเอาไอ้รอดิ
ไหน
นี่ไงรอนี่ไง23,000แล้ว
เรียบร้อย
ลาซาด้ามันก็
โซนปั้นช่วยกูดิแปลง
กูโซนอยู่เพื่อนกูโซนอยู่ไก่เบนซ์เนี่ยโคตรมัน
ไปนี่ไง
อุ้ยโพไซดอน
โดน
แล้วก็เพื่อนนั่นไงสวยสัตว์รัสเซียไนจีเรีย
โอ้ยเฮียโดนสตอ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูน่าจะไม่ตายนะแต่เฮียนั่นมากูเอ้ากูรอด
สวย
นี่ไงสะท้อนไอ้เฮีย
ไข่วะ
กูนี่แหละไอสัตว์ลาซาด้า31,000ตัวเลขขึ้นครบ6ตัวเลยเฮียแต่กูนึกว่าหวยเฮีย
คือที่3แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงแม่งวิ่งคูณแบบทิกแท็กโท
โดนเกาะเลยอะ
โหมันถึงไง
ของถึง
เออ
ของถึงดีถึง
ของถึงไอ้เหี้ย
มี
ดึงธนูยิงกูหาย
สะท้อนเฮียใครฆ่า
มันมาแล้ว
ของที่ถึงไหนนะครับเนี่ย
กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยสะท้อนยังไงไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเจอทั้ง
โอ้ยเฮีย
เองนี่คือมึงตายยังวะอ๋อวิญญาณมึ
เฮ้ย12ตัวนี่โดนสะท้อนทั้งหมด12ตัวเลย
บ้านแตก
บ้านแตกบ้านแตก
บ้านใหญ่เหรอ
บ้านแตก
โอ้ยสะท้อนอีกแล้วไอ้เฮีย
บ้านแตกไงแม่งลวงบ้าน
เวลาพวกมึงตายอ่ะพวกมึงต้องกดเกิดในบ้านเว้ยไม่ได้ไปกดเกิดข้างนอกไอ้เหี้ย
โอ้อีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ตีบวก12
ในบ้านก่อน
ป่วยตายแบบโง่ๆไอ้เหี้ย
เอกโนโฮนั่นมันตีมึงไม่โดนหรอกเชื่อดิ
อีกแล้วไอ้สัตว์
โหในบ้านเต็มเลยเหี้ย
บ้านก่อนบ้านก่อน
เวลาเกิดในบ้านแล้วมันจะไม่ได้ออกเว้ย
เนี่ยบ้านแตกก็แพ้ไง
เนี่ยสะท้อนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ กูคนเดียวไม่สามารถกันบ้านได้ เวลามันโถมมา
เฮ้ยมินี่ด้วย
กูอยู่
เหมือนจะเป็นนัยยะว่ามีเหมือนไม่มี
มึงเห็นกูคิวว่าเมื่อกี้คงไม่ได้สกอร์หมอเลยนะมึงดูไว้
เคมึงโหด
อีปักควิดดูดิยี่ยิงเนี่ยใช่ เฮ้ยสะท้อน เสียชิบหาย
เปิดมองหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยตีหมอไม่โดนเหี้ยน่าสมเพชจัดไอ้สัส แม่นยำ1,000 2,000มีไปหาพ่อไงเหี้ย
แอะ ตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ตัวนี้กูไม่ยิง
ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลยสัตว์ยกเว้นต่อยหมอย
แอร์วิ่งเข้าบ้าน
เข้าไม่ได้แล้วล็อกอยู่
โซนปั้นช่วย
ไอ้โต๊ะ ไอ้เหี้ยกูโดนตี15,000ตายสัตว์เอ้ยข่วย
สมาชิกเอาเลย
จ่าเก็บคอมโบที่ปั้นดิแล้วจ่าก็แดไปกดฟีนิชมันเว้ย
ท้อนใจวะไหนเหี้ยฆ่ากู
โอ้โห
ไม่ต่างกันเลย
ไอ้เหี้ยช่วยกูตีปั้น
นี่ทำไมมันหลุดวะไอ้สัตว์เอ้ย
ดิ
กูยิงมันสองทีไม่โดนพอทีที่สามยิงโดนสะท้อนไอ้เหี้ย
หลุดหมดแล้วไอ้เหี้ยสองตัว
โอ้มิโกะขอร้อง อย่าทำอย่างนั้นไอ้ สัตว์
นี่ไงเป็นไงแก้ให้ด้วยสุดยอดปะล่ะ
นั่น
วิ่งทำเหี้ย
อันนี้มึงฆ่าตัวเองไอ้สัตว์ไม่เกี่ยว
มันก็ต้องตีอ่ะ
นี่ไงกูยิงมึงหรือกูว่าปอเมื่อกี้
กูยังไม่ได้ยิงเลยสัตว์
แต่กูยิงปั้นนะแต่ไอ้เหี้ยลาซาด้ามันเอาตัวมาถูกูไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย แม่ง
โอ้
กูช่วยอยู่
มันก่อแตกแล้วโอ้โห40,000ไม่ใช่
แพ้มา
นี่ไงสัตว์
ไอ้เบนซ์เตะหมอไม่แตกไอ้สัตว์
กูตายก่อน
โหป้าปานออกดีจัดไอ้เหี้ยแต่โคตรเบาเลยเหี้ย
กูไม่ตีนะไอ้สัตว์
เต็มหัว
ใครก็สนใจ
โอ้โห
โอ้โหเฮียล็อกมาแตง
เออสวย
ตีปั้นดิไอ้เหี้ยควยวิ่งไปกันหมด
อุ้ย
โอ้เฮียเดี่ยวกูไป50ตัว
กินครับเอิญ
ไอ้เหี้ยตัวนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยสะท้อนยังกูเอ๋อแล้วเนี่ยไอ้สัส
ไอ้แอะเข้าบ้านอ่ะ
อืม
โอ้โหโดนสะท้อนไอ้สัส
เหี้ยแอะหลบบนฟ้ากู
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้
สะท้อน
อีกแยะ
ไอสัตว์หมด
หมดดงเลยเมื่อกี้
โอ้โหถอนไอ้เหี้ยมันตีธรรมดาด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
อย่านะพินสองตัวไอ้เหี้ยอย่า
ต้องสะท้อนสักตัวไอ้สัตว์
มาสักไกลเลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย
เหี้ยโดนตี15,000ตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย
พินมันเยอะมากๆเลยว่ะเฮียพินมันกี่ตัว
ไม่รู้
พินมันเยอะมากๆอ่ะ
มาเล่นอาชีพอื่นไม่เป็น
มึงจะบอกว่าพินมันเยอะมากไม่ได้มันเยอะทุกอาชีพ
เฮีย
ไม่
ไอ้สัตว์กูนึกว่ากูจะโดนหมอ solo queue แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยสะท้อน
สะท้อนไอ้เหี้ยไอ้เบนซ์แน่เลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เออชาวสวนวิ่งมาแล้วว่าเมื่อกี้บอกไม่ใช่สกอร์หมอไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วสงสัยสกอร์ไม่ดี
บางทีเราก็ต้องเสี่ยงเลย
กูไปตีไอ้ผักชี
วันนี้ไม่ได้ตายจากอะไรเลยอ่ะตายจากสะท้อนรัวๆเลยอ่ะ
หมอหน่อยดิ
พวกมึงเล่นกันยังไงให้ตาย20กว่าตัววะไอ้เหี้ยโดนล้อตายเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้14ตาย20กว่าตัวเดี๋ยวโหแย่ว่ะ
นี่ไงสัตว์สะท้อน ต่อหน้า
สะท้อนไอ้สัตว์เลย
ต่อหน้าต่อกูเห็นจ่าแม่งกำลังตีตีตีอยู่กูยิงซะไอ้เหี้ย
ปีนรูปหน้าตัวเอง
ข้างบนข้างบนยังตายกัน23
กูเห็นจ่าแม่งตีตีอยู่เหี้ยกูเลยยิงซะ
ไอ้เหี้ยไม่ พินอ่ะไม่ต้องช่วยก็ได้นะ
กูเลยสนองนี้ให้ฆ่ามัน
เหี้ยถ้ากูตีพินอยู่ไม่ต้อง
แอร์
หมอตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย มัน
ไอ้เหี้ย
บั๊กว่ะ
รอดได้ไงวะไอ้สัตว์30,000
กูเองพินเนี่ยไอ้สัตว์มาเหอะ
ปักผิดเนี่ย
หลบไปปอไอ้แป้งหลบไป
เออหลบมาแล้วนี่ไง สัตว์นึกว่าจากเบ็ดแดดวักกระถางซะแล้วกูเมื่อกี้เหี้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์
เออ กู จะเลยอยู่แล้วไอ้เหี้ยบันไดเนี่ย
มาเหอะไอ้เหี้ยลาซาด้าลาซาด้งลาซาด้าเนี่ย
ไอ้เชี่ยหมอมันโคตรถึกเลยว่ะไอ้สัตว์
กูรอล็อกแอร์เลยเฮียปล่อยพินเลยสัตว์
อือหือ
จ้ามาช่วยแล้ว
เกิดหมอหน่อย
เอาอย่างนั้นแหละ
อยู่
หมอยืนอยู่ครบ4ตัวไอสัตว์บอกเกิดหมอหน่อยพ่องไอสัตว์
อุ้ยสะท้อน
มันตีมานี่เหี้ย
ออโต้
ไปชินแอะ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  เยี่ยม
เอ๊ะอ๋อ
อุ้ยเหี้ยยากิแม่งสะท้อนแบบบู้ไปหมดเลยเมื่อกี้นี้
โซโลกีตาร์
โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว
ไอ้ สัตว์มันกำลังเล่นเครื่องมาแล้วยากิไอ้เหี้ยมันจะเซ็งแล้ว
เดี๋ยว แอะมาแล้วแอะ
อุ้ยแต่นอนแม่งไป72แล้วอ่ะโอ้ของจริง
ลากไปมาอีกแล้ววะ
ถ้าปั้นแต่ถ้าหมอตายมันต้องเกิดแล้วนะเว้ย ปล่อยแม่งอยู่ข้างในนั้นแหละ
แอนสมุดมา
เฮ้ยหมอตรงเนี้ยเอาเดินห่างๆกันหน่อยดิสัตว์มายืนหยุ่มกันมันหมดเลย
พิน
เอาแม่ทัพดิ
เป็นเครื่องหรอ
แม่ทัพอ่ะ
กูรออยู่
นี่
ไหวป่ะ
เนี่ยยิงแล้ว
ไหว
ข้างหลังข้างหลังหลังแทงกูยับเลยสัตว์
เออนี่เอา
ให้แล้วจ้า
กูยิงเองกูอยากโดนถอน
ไม่ออกไปนะไม่ออกไปนะ
อะไรแล้ว
ถ้าหมอตายไม่ต้องเกิดนะเว้ยปล่อยเซิร์งไปเลย
เอโพโพเออ
เอ้ยเอ้ยมาเอ้ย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 
เฮ้ยเต้าเต้า ระวังเต้า
ยังไอ้หนุ่ม
ขอบคุณจ้า
เหมือนมันเอาหมอเหมือนมันเอาหมอวิ่งมาก่อนอ่ะเพื่อล่อให้เราล็อกไอ้เหี้ยแล้วจะได้แบบเอานินเข้ามา
แต่ดีนะเราไม่ตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ปล่อยมันวิ่งเข้าไปเลยเออกูปล่อยพิมวิ่งไปเลยกูรอไม่ทัน
พิน
เหี้ยแม่งสเต็ปมึงช่ำว่ะ
แอะไม่กล้าเข้าว่ะ
กูรอล็อกแอร์อยู่กูรอล็อกแอร์อยู่ไอ้สัตว์
โอ้โห ยิงหน้ายิงหลังเลยสัตว์
แอะแม่งสวนว่ะ
อุ้ย
แล้วทำไมอยู่ดีๆแต้มมันนำไป 3,000 ได้ไงวะ
เออ เข้าบ้าน
นำอะไรวะเรานำไม่เหรอ
ไม่หมายถึงเราอะนำมาได้ไงวะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันก็ดู
เนี่ยบ้านแตก
ดูดิเหี้ยเฝ้าบ้านอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค ธรรมะคุณนึกว่าอยู่ดีๆธรรมะมันก็ออกเกมไปอะไรงี้อ่อนให้
พินเข้าจ้าจ้า
เฮ้ยโห
กูหลุดโพสิชั่น
บ้านไม่มีหมอเลยว่ะบ้านมันไม่มีหมอเลยอ่ะ
โอ้โห เหี้ยนักล่าหมอทำงานดีขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ยบอกไม่
ว่าแล้วไอ้แอะ
ไอ้เหี้ยลาซาด้าเลิกลาซาด้าเลิกวิ่งมาแล้วเว้ยลาซาด้าตีปั้นใหญ่เร็วใส่โดย
แก้หมอด้วยนะแก้หมอด้วยนะ
สงสัยมันบอกเหี้ยมึงตีปั้นกันบ้างดิสัตว์เหี้ย ไอ้เหี้ยสงสัยพรุ่งนี้มีแข่งเขาจะนอนไวกันว่าอนามัยเหี้ย
พวกมึงเล่นกันยังไงให้ตาย20-30 ตัวไม่เข้าใจว่ะไอ้เหี้ยมึงดูต่อยหมอยเป็นตัวอย่าง
ทำไมไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
เล่นตีปั้นดิ โอ้